คืนหลอนนอนโรงแรม ณหมู่บ้านแห่งหนึ่งนั่นแหละครับ ยังมีกลุ่มชายวัยรุ่นกลุ่มหนึ่ง พวกเขานั่นเป็นเสี่ยวฮักเสี่ยวแพงกันมาตั้งแต่น้อยๆพู้นล่ะครับ ไปไสมาไสเขาก็ไปนำกันเฮ็ดหยังพวกเขาก็เฮ็ดนำกัน พวกเขานั่นฮักแพงกันถึงขั้นสิดมดากกันพู้นล่ะครับ
เฮ้ยจอง จองเอ้ยจอง มักจอง อยู่เฮือนบ่นี่หือ
แม่นหยังล่ะหึคือเอิ้นกูคักกูแน่แท้คันสิเอิ้นกูปานนี้มึงคือบ่เอารถแมคโครมาทุบบ้านกูโลด
ได้ซะบ่เออคันสั่นถ่าแป๊บ
ท่าหยังล่ะ
ก็ถ่ารถแมคโครนี่ล่ะมึงบอกว่าให้เอารถแมคโครมาทุบบ้านมึง
โอ้ยมักหูขี้กูประชดมึงบ่จักบ่
แล้วปลาสดมันเป็นจังไดก็หึมันตัวใหญ่หรือว่ามันตัวน้อยวะ
เออก็สร้างมันเถอะว่าแต่มึงมีหยังล่ะเล่นมาหากูถึงบ้านนี่อย่าบอกได้ว่า
อย่ามาทำสบู่ตกต่อหน้าพี่นะน้อง
หุยคันสั่นกูบ่ว่างเด้อเจ็บดากตั้งแต่มื้อนั้นยังบ่ทันเซาอยู่นี่
โอ้ยจองมึงอย่ามัวกูว่าสิมาชวนมึงไปนั่งเล่นจิบกาแฟเย็นๆจักบาทนี่นะ
เออคันแบบนี้ว่างอยู่ เรื่องมาขอบ่ไปนำบ่ล่ะ
โอ้ยมาขอมันไปถาพอแห้งมันข้านมาเอิ่นมึงน่ะปานนี้บ่แม่นมันเมาหรอบ่หือ
ไปคันสั่นก็ไปติล่ะอยู่เฮือนผู้เดียวกูก็ขี้คร้านอยู่คือกันอยู่แบบเหงาๆโอ้มีหมู่แบบนี้ก็ดีคือกันละเว้ย เออช่วงนี้บ่ค่อยได้ออกงานเว้ยบ่ได้เด้งดนแหละแอวกูแข็งเบิดละตอนนี้นะ
อดเอาก่อนให้มึงเศร้าเจ็บดากซะก่อนเดี๋ยวกูสิพาเด้ง
เออแม่นเนาะคันแม่นยังเจ็บดากแบบนี้มันก็คือสิบ่ม่วนปานใดแหละเนาะแสบอย่างเดียวโลดแหละแบบนี้
ว้ายนี่สูเว้าเรื่องหยังกันนี่กูคือบ่ฮู้นำ
เออเดี๋ยวมึงก็ฮู้เองแหละมึงยังน้อยอยู่ตอนนี้อย่าฟ้าวฮู้เถาะเดี๋ยวให้มึงใหญ่จักหน่อยก่อน
เดี๋ยวให้มึงใหญ่กว่านี้เดี๋ยวกูสอนให้บ่ยากบ่ยากบ่ยาก
ว้ายหาเว้ากูใหญ่พอแฮงกูบ่ได้น้อยเด้อหาหกพุ่นเด้อ
เออคันแบบนี้ก็ลักคุยกันได้อยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวสูนี่สูเอาเรื่องเดียวกันกับกูอยู่บ่นี่ ฮัลโหลฮัลโหลมักปั้นสูอยู่ไสล่ะนี่ว้ายก็อยู่แถวนี้ล่ะมานั่งจิบกาแฟแถวเฮือนมักจ่องนี่ล่ะมึงโทรมานี่มีหยังล่ะ มื้ออื่นวันเกิดกูเด้อกูจัดอยู่ผับนาโนพวกมึงพากันมาเด้อชวนมักจ่องมักขอมานำเด้อกูติดต่อพวกมันบ่ได้ฝากมึงชวนมันมาเนี่ยเด้อว้ายคือว่าชวนกันไปหลายแท้ล่ะแนวอยู่แนวกินพอกันอยู่บ่ล่ะนี่หึเฮ้ยบ่หลายดอกหมู่กูก็มีแต่สูสามคนนั่นล่ะคนอื่นเขาบ่เล่นนำคันสูบ่มาก็บ่มีไผมาไดนี่จัดงานวันเกิดมีแต่เจ้าของวันเกิดมันจะคือบ่เหรอก็นั่นแล้วแนวมึงสัวหลายบ่มีหมู่คนใดอยากเล่นนำมึงดอกเฮ้ยพวกมึงอย่าเว้าหลายพากันมาให้ได้เด้อมื้ออื่นนั่นเด้อ ว้ายฮ้านอยู่ตั้งไกลอยู่ตั้งวันในเมืองพุ่นเพื่อไปเพื่อมามันสิบ่เดึกบ่หือแล้วบ้านมึงจัดงานวันเกิดเขาเลิก2 ทุ่มบ่หือมึงอย่าเว้าหลายหิมละมาน่ะมื้ออื่นน่ะคันสูบ่มานี่กูนำไปจุดเฮือนสูแท้ว้ายมึงคือโหดแท้อีนี่โหดบ่โหดบ่ฮู้แหละแนวใดสูก็ต้องมาให้ได้กูจองห้อง VIP ไว้ให้แล้วมีแต่แนวกินแซ่บๆเด้อสิบอกให้โอ้ว่าเป็นตาอยากไปตั้งแต่มื้อนี้แท้ละหือ เออแล้วพวกกูสิไปดอก เออ ว่าแต่พวกกูสิไปพักไสล่ะ คันมันเลิกดึกนะ
เฮ้ย คันพวกมึงบ่ได้หนังสือปานนั้น ก็พากันไปนอนอยู่ข้างทางเอาเด้อ ส่ำนี้ล่ะ กูไปธุระก่อน
อ้าว อีนี่ คู่เอาคู่เอาแล้วก็ไป เฮ้ย
โอ้ย สาวทางใดโทรมาละปัน คือว่าเว้าถืกคอกันแท้
โอ้ย กะสิมีไผอีก กะหมู่เฮาสมัยเฮียนน่ะเด้ อีในเมืองใหญ่หั่นล่ะ มันไปอยู่ในเมืองเดี๋ยวนี้ โอ้ย มันแต่งตัวไฮโซคือหยังนี่
แล้วมันโทรมาว่าจั่งใดล่ะ คือว่าเว้าถืกคอกันดีแท้
มันโทรมาชวนไปวันเกิดมัน
เกิดหยังล่ะ
เกิดอยาก
แล้วมันจัดอยู่ไสล่ะสู
โอ้ย อยู่ในเมืองพุ้นล่ะ ฮ้านผับนาโนนี่แหละ
โอ้ย ฮ้านดังเลยเด้นี่ คนเต็มตลอด คันบ่จองโต๊ะไว้นี่บ่มีบ่อนนั่งแท้
มันจองห้อง VIP พุ้นได๋ เออ มันฝากมาชวนสูสองคนไปนำได๋
แล้วมันคือบ่โทรมาชวนเองวะ
มันว่าติดต่อสูบ่ได้ มันเลยฝากกูมาให้ชวนสูแทนมัน
เออ ไปนะสู กูว่าเป็นตาไปอยู่ได๋ เป็นตาม่วนอยู่ สาวแถวนั้นก็คือสิหลาย คันไปจักว่าได้แก้วสาวจักคนสองคนบ่จัก ไปนะสูไปนะ น่าสน น่าสน
เออ ก็ไปแหละ มื้ออื่นพุ้นมันนัดนะ
หลังจากนั้นพวกเขาทั้งสามก็ได้เดินทางไปที่ในเมืองตามที่ได้นัดกันไว้ แล้วเจ้าของวันเกิดมันอยู่ไสวะหึ
มันว่าให้ถ่าอยู่แถวนี้ เดี๋ยวมันสิมาฮับเอง
แล้วเป็นหยังมันคือบ่ให้พวกเฮาไปถ่าอยู่ทางในวะ ยืนอยู่นี่จนปวดขาแล้วกูนี่
เออ ถ่ามันจักหน่อย เดี๋ยวมันก็มา
อ้าว เป็นไดล่ะสู ยืนหาสิแตกหยังบ่อนนี่ ฮะ คือบ่เข้าไปทางในล่ะ
อ้าว อีปอบนี่ มึงบอกให้พวกกูถ่าอยู่นี่บ่แม่นติ เดี๋ยวกูกะถีบตกห้องซะดอกนี่
เออ แม่นเนาะ กูก็ลืม พากันถ่าอยู่นี่โดนละบ่
ก็เติบหนึ่งอยู่หั่นละ ยืนจนขาแข็งเลยนี่
แข็งแต่ขาน่ะบ่ แนวอื่นบ่แข็งนำบ่
โอ้ย ทะลึ่งเด้อพวกมึง แล้วยามใดมึงสิชวนกูเข้าไปจักเทื่อนี่หึ หรือมึงสิให้พนักงานเขาหามโต๊ะออกมาให้พวกกูนั่งอยู่นอกพี้บ่หึ
เออ เออ กูลืม ไปๆ ซั้น เข้าไปทางในกัน
ป๊าด ห้องนี้มันก็ใหญ่โตมโหฬารคือกันเด้นี่ หรูหราหมาเห่าคือกันเด้นี่
อยากกินหยังสั่งให้เต็มที่โลดเด้อสู มื้อนี้กินให้ท้องแตกไปโลด ม่วนให้เต็มที่ไปเลย
พวกเขานั้นอยู่ในงานเลี้ยงจนว่าเดิกดื่น สิกลับก็คงสิบ่ได้ พวกเขาเลยต้องได้ไปซอกหาบ่อนนอน ซอกหาที่พักในคืนนี้ แต่บ่ว่าพวกเขาสิซอกหาจักบ่อน ที่พักนั่นก็เต็มเบิดซุบ่อนแล้วครับ โอ้ยสู คันบ่อนนี้เต็มอีกนี่ เฮาคือสิได้นอนข้างทางอีหลีแล้วได้นี่
โอ้ย นอนไสก็นอนตั๋ว กูบ่ไหวแล้วได้นี่
คุณครับ มีห้องว่างอยู่บ่ครับ
ลูกค้ามากันกี่ท่านเหรอคะ
แล้วพวกเฮามากันจักคนล่ะสู
ก็นับเบิ่งติล่ะ
โอ้ย สูสินับเฮ็ดหยัง ก็มากันแต่สามคนนี่
เออ แม่น เออ พวกเฮามากันสามคนครับ
ตอนนี้โรงแรมของเรามีห้องว่างแค่ห้องเดียวนะคะ และเป็นห้องเตียงเดียวด้วยนะคะ
โอ้ย เอาได้สู เหลือห้องเดียวซ้ำ เตียงเดียวอีกบาดนี้
เออ เตียงหยังก็เอามาโลดเถาะ กูสิบ่ไหวแล้วนี่นะ
ได้ค่ะ รอสักครู่นะคะ คุณลูกค้าเดินขึ้นไปชั้น 2 นะคะ เดินตรงไปเรื่อยๆนะคะ ห้องของคุณลูกค้าจะอยู่ท้ายสุดอยู่ทางขวามือนะคะ
ในที่สุดพวกเขาก็ได้ห้องพักในคืนนี้แล้ว แต่ก็ต้องได้พักอยู่ห้องเดียวกันทั้ง3คน เพราะมันเหลือห้องว่างแค่ห้องเดียวเท่านั้น แต่พวกเขาก็จำเป็นต้องได้พัก เพราะพวกเขานั้นตระเวนหาที่พักทั่วเบิดเมืองแล้ว แต่ก็มีแต่บ่อนนี้แหละครับที่มีห้องว่าง ถึงแม้จะว่างแต่ห้องเดียวก็ตาม
โอ้ยในที่สุดก็ได้นอนสักที
เดี๋ยวเดี๋ยวบักวัน ไปอาบน้ำก่อน กินโตมึงน่ะหึ่งๆอยู่หมู่สินอนนำมึงได้บ่
อ้าวนอนบ่ได้ก็นั่งเอาแต่สู
หีบละไปหั่นอย่าสิเว้ายากหลาย เดี๋ยวกูสิใส่กกหูคักๆจักบาทซะบ่นี่ฮึ
อุ้ยไปก็ได้นะ
หลังจากที่พวกเขานั่นได้อาบน้ำกันเสร็จแล้ว พวกเขาก็ได้พากันเข้านอน และก็นอนเตียงเดียวนำกันทั้ง3คน พอแต่เขานอนหลับไปได้บ่ดน สักพักหนึ่งก็ได้มีเสียงน้ำไหลดังออกมาจากห้องน้ำที่เขาอยู่ เสียงหยังวะสู หมักปั้นมึงอาบน้ำจังได๋บ่ปิดน้ำนะฮึ
บ้ากูปิดสนิทแล้วได้สูกูบ่ได้ขี้หลงขี้ลืมขนาดนั้นนะ
เออไปปิดไปปิดฟ้าวไปปิดเถาะกูอยากนอนแล้วนี่
อ้าวมายากกูอีกแล้วบัดนี้
ปั้น ปั้น มึงได้ยินเสียงหยังบ่
เออได้ยินได้ยิน
เออได้ยินแล้วก็ไปปิดกูบอกให้มึงปิดตั้งแต่ตอนนั้นแล้วมึงคือยังบ่ไปปิดอีก
โอ้ยตอนนั้นกูปิดแล้วได้จ๋อง
มึงอย่ามามั่วปิดจังไดน้ำมันคือยังไหลอยู่ ฮะน้ำมันคือหยุดเองวะสู
นั่นกูว่าแล้วกูปิดสนิทหมดเลยนะ
ปิดบ้าอีหยังของมึงเฮ้ยมากูสิไปปิดเองซะมาแล้ว ซ้ำนี่กะยาก ไหลอีกแล้วเว้ยกูสิได้นอนอยู่บ่มื้อนี้ฮึคือว่ากูก็ปิดคักแล้วนะโอ้ยกอกน้ำบ้านนี่มันบ่ดีบ่
นั่นกูบอกมึงแล้วกูปิดสนิทเบิดเลยนะมึงนำบ่เชื่อกู
ด้วยความสงสัยนั่นล่ะครับพวกเขาทั้งสามจึงได้พากันไปจอบเบิ่งนำกันย้อนคิดว่ามีคนนั่นมาลักอาบน้ำในห้องของพวกเขาพอแต่พวกเขาไปฮอดนั่นก็บ่เห็นหยังคือตามที่พวกเขาคิดเห็นแต่ห้องห้อยของน้ำที่เปียกพื้นคือจังมีคนนั่นลักเข้ามาใส่น้ำในห้องของพวกเขา อ้าวก็บ่ได้มีไผเด้ล่ะ
กูว่ามันบ่คือเลยได้จ๋อง
โอ้ยจะคิดหลายได้สูนะป้าไปนอนผู้ตัวแต่ให้กูหิวนอนนะสูนี่ นั่นล่ะครับพอแต่พวกเขาทั้งสามนั่นสิย่างกลับไปนอนน้ำก็ได้ไหลอีกครั้งพอพวกเขาหยุดย่างน้ำก็หยุดไหลทั้งสามคนนั่นบ่ฮู้แนวสิเฮ็ดได้แต่แนมหน้ากันไปมา แต่ที่หนักไปกว่านั้นก็คือได้มีเงาหยังบางอย่างลอยผ่านหน้าต่างของพวกเขาไป ไปไปไปนอนเด้อสู อุ้ยบ่เห็นสิมีหยังเด้
สูก็เห็นคือกันบ่สู
มึงอย่าปาก มึงอย่าปาก มึงอย่าไปทักมันติล่ะ บางทีเฮาอาจสิตาฝาดไปก็ได้ นอนสูนอน เดี๋ยวก็แจ้งแล้ว
เฮ้อ มึงได้ยินเสียงหยังบ่จอง กูว่าบ่คือแล้วได้นี่
เออ มึงอย่าปากติล่ะ มาขอไปไสแล้วนี่ มันคือเงียบแท้
มึงอย่าไปสนใจนำมันนะ
หรือว่ามันสิเป็นเสียงคนงาน เขาเลาะกวดเบิ่งห้องบ่จักสู สูน่ะคิดหลาย
มึงเป็นบ้าติ ไผสิมาเลาะกวดความเรียบร้อยยามนี้
ออกไปเบิ่งดูนะ
โอ้ย บ่ได้ กูก็เป็นมนุษย์คือกันทุกคน กูมัก กูย้านเป็น
คำนี้มันคุ้นๆเว้ย
ฮ้าย สิหลิ้นกันอีกดนบ่สู นอนนะเว้ย
เออ ว่าแต่เสียงมันก็เงียบไปแล้ววะ ว้าย ผีหลอก ไปละเด้อ กูบ่อยู่ละเด้อ
ปั้น เดี๋ยวๆ ปั้น มาขอเด้ ไปดึงมันมา
โอ้ย จอง เฮาสิแล่นไปฮอดไสนี่จอง
กูก็บ่ฮู้คือกัน แล่นไปก่อน เด้ ทางหน้าน่ะมีวัดอยู่ เข้าไปเลย เข้าไปเลย
กุฏิอยู่ไส กุฏิอยู่ไสสู
พุ้น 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 ไป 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 ฟ้าวไป
หลวงพ่อ
หลวงพี่ หลวงพี่
หลวงพ่อ หลวงพ่อ
หลวงพี่ หลวงพี่ เปิดประตูให้ผมแหน่
หลวงพ่อ บักหัวโล้น เปิดประตูให้พวกผมแหน่
โอ้ย มีหยังกันล่ะโยม คือมาเอิ้นคักเอิ้นแน่แท้ยามดึกๆดื่นๆนี่ ประตูกุฏิอาตมาพังเบิดแล้วบ่จักนี่
หลวงพ่อบ่ต้องเว้าหลาย คืนนี้พวกผมขอนอนอยู่วัดนี่เด้อ
อนุญาตบ่อนุญาตก็ซ่างเถาะ เช้ามื้อต่อมา พวกเขาก็ตื่นขึ้นมาด้วยความเมื่อยล้า เพราะพากันบ่ได้นอนเกือบทั้งคืน จนสุดท้ายก็ต้องได้มานอนอยู่วัด อ้าว ตื่นกันแล้วบ่โยม เป็นไดล่ะ หลับดีอยู่บ่ ว่าแต่เมื่อคืนนี้พากันหนีหยังมาล่ะ
พวกผมแล่นหนีผีครับ พวกผมนอนบ่ได้ พอดีพวกผมไปเช่าโรงแรมอยู่แถวใกล้ๆนี่ แล้วพวกผมก็นอนบ่ได้ ถืกผีหลอกเบิดคืนเลย ก็เลยแล่นมาพ้อวัดนี่ล่ะ
แล้วนี่พวกโยมพากันมาจากไสล่ะ คือบ่คุ้นหน้าคุ้นตาเลย พอดีพวกผมมาจากต่างเมืองนะครับ มาวันเกิดหมู่ มันค่ำก็เลยต้องหาที่พักแถวนี้ก่อน แต่ก็ได้เจอเหตุการณ์บ่คาดคิด เลยต้องพากันแล่นหนี โอ้ แบบนี้นี่เอง คันซั้นก็พาไปกินข้าวกินปลาก่อนเด้อ จึงพากันกลับ พุ้นเด้อ ไปหาเอาอยู่แถวศาลาใหญ่พุ้นเด้อ ไปแล้วสิมีคนหาให้กินดอก หลวงพ่อกินแล้ว พวกโยมพากันไปฉันโลดเด้อ
แล้วศาลาใหญ่ที่หลวงพ่อว่านี่ มันอยู่บ่อนใดล่ะ
ย่างตรงไปแล้วก็เลี้ยวซ้าย
แล้วมีทางที่ใกล้กว่านั้นบ่ พอดีพวกผมหิวข้าวแฮง
มี แล่นตรงไปแล้วก็เลี้ยวซ้าย เฮ้แฮ่งกะหนักบาดนี่
เออ แล้วรถของพวกเฮาล่ะ โทรศัพท์กูอีกอยู่ในห้องนะ
เออแม่นโทรศัพท์กูก็อยู่ในห้องนั่นคือกันฟ้าวแต่แล่นออกมาคืนนี่ลืมจ้อย
สูอย่าบอกได้ว่าเฮาต้องกลับไปในห้องนั่นอีก
แม่น
แม่น
อะโกย
โอ้ยเฮาไปตอนกลางเว็นคือสิบ่เป็นหยังดอกผีมันไปนอนเบิดแล้วยามกลางเว็นน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผีมันนอนเว็นซะบ่สู
ก็จักเลยเนาะปกติมันสิบ่ค่อยหลอกไผยามกลางเว็นได้แหละ
นั่นล่ะครับ เมื่อพวกเขานั้นนึกขึ้นได้ว่าลืมของไว้อยู่ห้องที่พักในคืนที่ผ่านมา พวกเขาจึงได้ตกลงกันแล้ว และก็จำเป็นต้องได้กลับไปเอาของในสถานที่นั่นเพราะเป็นข้าวของที่สำคัญ ถึงพวกเขาสิคิดย้านปานใดก็ตาม แต่จังใดตอนนี้มันก็แจ้งสว่างแล้ว
ครับสวัสดีครับท่านครับต้องการเปิดห้องใช่ไหมครับลูกค้ามากันกี่ท่านหรอครับ
คือว่าพวกผมบ่ได้มาเปิดห้องดอกครับ พวกผมมาพักตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมาแล้วครับ แล้วพวกผมลืมของไว้อยู่ห้องนะครับ พวกผมเลยสิมาเอาของผมคืนนะครับ
ครับท่านครับลูกค้ามากัน3ท่านใช่ไหมครับเมื่อคืนนี้นะครับแม่นแล้วครับมากัน3คนนี่แหละครับพักห้องเดียวกันพร้อมครับท่านครับแล้วลูกค้าพักห้องเบอร์อะไรหรอครับเบอร์700สักครู่นะครับท่านครับ เบอร์700มีตอนไหนวะทำไมกูไม่รู้เลยครับ ครับท่านครับต้องขอโทษด้วยนะครับท่านครับห้องเบอร์700ของพวกเราไม่มีนะครับท่านครับแล้วก็ไม่เคยมีมาแต่ไหนแต่ไรแล้วนะครับท่านครับ
เอาสิบ่มีจังใดเมื่อคืนนี่ยังเข้าไปนอนอยู่เลย อยู่ชั้นสองน่ะนะห้องสุดท้ายหมู่น่ะ
ต้องขอโทษด้วยนะครับท่านครับคือทางโรงแรมของพวกเรานั้นไม่มีห้องเบอร์นี้จริงๆนะครับท่านครับ แล้วลูกค้าเช็คอินเข้ามาพักกี่โมงหรอครับท่านครับเช็คอินเข้าประมาณตี 1นี่ล่ะมีพนักงานผู้หญิงมาหับและก็เอากระแจให้ โอ้ยอย่าตัวนะข่อยเฝ้าไปเอาเครื่องแล้วก็สิเฝ้ากลับได้นี่เพื่อสิฮอดบ้านนี่มันช้าละได้นี่ต้องขอโทษด้วยนะครับท่านครับพอดีในระบบของพวกเราไม่มีหมายเลขห้องเลขนี้จริงๆนะครับท่านครับและโรงแรมของพวกเรานั้นก็ปิดรับลูกค้าตั้งแต่4 ทุ่มแล้วนะครับท่านครับ
เฮ้ยปิด4 ทุ่มยังเมื่อคืนนี่ตี 1ยังเข้ามาพักได้อยู่เลย พนักงานผู้หญิงนะมาหับนะมื้อนี้เพิ่นบ่มาเฮ็ดงานบ่
ท่านครับคือว่าโรงแรมของพวกเรานั้นไม่มีผู้หญิงเป็นพนักงานต้อนรับในกะค่ำนะครับท่านครับ
ฮะ ปั้นนี่กูต้องตกใจอันใดก่อนนี่
และพนักงานที่ต้อนรับลูกค้านั้นมีหน้าตาเป็นแบบไหนหรอครับท่านครับโอ้ยแล้วกูสิบอกจังไดดีเนาะบานนี่ เด้นั่นผู้นั่นแหละผู้ที่มีหูปติดในผนังนั่นผู้นั่นแหละมาต้อนรับพวกข่อยนี่แล้วก็เอากระแจห้องให้พวกข่อยนะครับท่านครับลูกค้ามั่นใจใช่ไหมครับว่าใช่คนนี้จริงๆนะครับ
เออแมนผู้นี้แหละมั่นใจสุดๆ คนนี้แหละข้อยจื่อได้
ครับท่านครับคือว่าพนักงานหญิงคนนี้เขาเสียชีวิตไปนานหลายปีแล้วนะครับท่านครับเขาเกิดอุบัติเหตุทางรถยนต์เสียชีวิตนะครับท่านครับฮะ
นั่นล่ะครับ พวกเขาทั้งสามคนนั้นบ่ฮู้เลยว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับพวกเขาในเมื่อคืนนั้นมันคือหยังมันเป็นเหตุการณ์จริง หรือว่าพวกเขาแค่ผันไป ถ้ามันเป็นเรื่องจริง แล้วทุกคนคิดว่าเมื่อคืนที่ผ่านมานั้น พวกเขาทั้งสามไปนอนในไสของโรงแรมแล้วของที่พวกเขาจะมาเอานั้น พวกเขาสิหาเจอหรือบ่
ครับท่านครับ นี่พวกท่านกลับไปเถอะครับ หมายเลขห้องนี้โรงแรมของพวกเราไม่มีจริงๆนะครับท่านครับ สิให้กลับไปจังใด เครื่องก็ยังทันได้ กระแจรถก็ยังทันมี มันยังติดอยู่ในห้องนั่นอยู่ สิเมือจังใด มันสิให้กูเข็นรถเมือซั่นบ่ โอ้ ทางบักไกลๆมันบ่ไหวเด้อเฮ้ย ครับท่านครับ คือว่าห้องนี้มันไม่มีจริงๆนะครับท่านครับ แล้วผู้หญิงที่อยู่ในรูปนี้ก็เสียชีวิตไปตั้งนานแล้วนะครับท่านครับ โอ้ย อย่าสุมาปั่นกันนะ เสียชีวิตจังใด คือว่ายังเห็นอยู่มื้อนั้นนะ เออว่ะ แล้วเสียชีวิตไปดนปานใดแล้วล่ะ ประมาณ 30 กว่าปีคงได้ครับท่านครับ ว้าย แล้วเป็นหยังคือเอารูปมาติดใส่ฝานี่ไว้ซะ คือบ่เอาไปถิ่มลงถังขี้เหงื่อพุ้น เกะกะ ท่านครับ คือว่าผู้หญิงที่อยู่ในรูปภาพนี้ เป็นเจ้าของโรงแรมนี้นะครับท่านครับ เขาเป็นคนที่รักโรงแรมนี้มากนะครับท่านครับ เขาเคยสั่งเสียไว้ก่อนจะเกิดอุบัติเหตุอีกนะครับท่านครับ ว่าถ้าเขาไม่อยู่แล้ว ให้เอารูปถ่ายของเขานั้น แขวนไว้ที่ผนังหน้าเคาน์เตอร์ของโรงแรมนี้นะครับท่านครับ กูถามมันหน่อยเดียว มันเว้าซะยาวเลย แล้วสรุปนี่ พวกข้อยสิได้ของคืนอยู่บ่นี่ เกรงว่าจะไม่ได้นะครับท่านครับ เพราะว่าหมายเลขห้องที่คุณลูกค้าแจ้งมานั้น ทางโรงแรมของพวกเราไม่มีจริงๆนะครับท่านครับ
แนวใดก็มาแล้ว ให้พวกผมขึ้นไปแหน่เถาะ สิได้ฮู้กันไปเลยว่า มีหรือบ่มี เพราะจั่งใดพวกผมก็กลับบ้านบ่ได้อยู่ดี
ถ้างั้นก็ได้ครับท่านครับ
จากนั้นพวกเขาก็ได้พากันขึ้นไปเลาะไปเลาะมาจนทั่วชั้นสองแล้ว แต่ก็ยังบ่เห็นห้องที่ว่าเลย พวกเขาจึงได้พากันงงส่ำไก่ตาแตกพุ้นล่ะครับ
ห้วยจ๋อง มันคือบ่มีละห้องที่เฮาว่านะ
เออ นี่มันบ่มีอีหลีตั๊วสู
ตายคัก สิกลับบ้านจั่งใดละบาดนี่
แล้วบัดมื้อเฮานอนมันคือมีซั่นน่ะ
อีหยังอีกบาดนี่ จากนักท่องเที่ยวกลายเป็นผู้ประสบภัยไปแล้วกู
กูว่าพวกเฮากลับก่อนดีกว่าสู ไปคิดหาวิธีก่อน
กลับบ้านบ่
โอ้ย บักงัว กลับจั่งใด มึงก็เห็นอยู่กะแจรถมันบ่ได้มี มึงจะเข็นเมือซั่นติรถนะ เออ ว่าแต่คืนนี้เฮาสินอนไสล่ะจ๋อง เงินกูบ่มีแล้วได๋ คันสิเช่าโรงแรมอยู่ต่อนี่
สูบ่ต้องห่วง กูมีบ่อนนอนสำหรับคืนนี้แล้ว
ไสล่ะ โอ้ย อันนี้บ่บ่อนนอนมึงนะจ๋อง
เออ ก็อันนี้ล่ะ อยู่ฟรีกินฟรีได้นี่ บ่มีค่าใช้จ่ายหยังเลย อยู่สบาย นานส่ำใดก็ได้
จ๋อง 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 เอ้า มักอันนี้ จ๋อง มักขอ มึงไปเอาน้ำมาหดมันดู กูเบิ่งมันนี่มันพันหวานแล้วได้มักอันนี้
อ้าวสู กูคือยังมาอยู่บ่อนเก่าอยู่
อ้าว ก็มึงยังบ่ทันได้ไปไส ก็ยังอยู่บ่อนเก่าตั๋ว มึงเป็นบ้าซะบ่ อยู่ซื่อๆ อยากนอนก็นอนเลย บ่ส่งซิกจักคำ ปานเด็กน้อยเนาะมึงนี่
โอ้ย บักงัวเอ้ย มันเป็นลมตั๋วนั่น มึงยังสิว่ามันอยากนอนอะไรอีก
ก็จักแหล้วเนาะ กูคิดว่ามันอยากนอนแฮงซั่นดอก เออ ว่าแต่เฮาสิเอาจั่งใดดีล่ะสู กูบ่มีเงินละได๋ คันสิเช่าโรงแรมอยู่ต่อนี่
นั่น เหมือนเดิมเป๊ะ ทั้งคำเว้า ทั้งกิริยาท่าที คือหว่างกี้เป๊ะเลย
มึงเบิ่งเอาเด้อ หมากปั้นหมู่มึงน่ะ กูว่าอาการมันเริ่มหนักแล้วได้นี่ อยู่ซื่อๆก็ยิ้ม
เออ จ๋อง มึงเป็นบ้าซั่นบ่ คิดหยังอยู่เดี๋ยวนี้
บ่มีหยังดอก กูแค่คิดว่าคืนนี้เฮาสิได้บ่อนอยู่ฟรีกินฟรีแล้ว
ว้าย ว่าแนวนั้นบ่ ไปติสะ ของฟรีกูมักแท้ได๋นี่ ว่าแต่อยู่ไสล่ะ บ่อนที่มึงว่ากินฟรีอยู่ฟรีน่ะ
นั่น คือในฝันเป๊ะ
ฝันหยังของมึงอีก มึงเป็นบ้าติ เออว่ะ อยู่วัดนี่มันก็ดีอยู่เด้เนาะ กินกาแฟอยู่กาแฟแบบมึงว่าอีหลีเนาะ แบบนี้อยู่ได้ยาวๆเลย
หุยอย่าเห็นแก่กินหลายมึงนะ
ว้ายก็ธรรมดาแหล้วเนาะ คนเฮาเกิดมาก็ต้องกินต้องหลิ้นต้องเที่ยว แล้วก็นอนเว็น
หุยย้อนคำว่าเที่ยวนี่แหละ พวกเฮาจึงพากันมาติดแงกอยู่บ่อนนี้นะ
เออนะ ถือว่าเป็นประสบการณ์ชีวิต
เฮ้ย ประสบภัยนั่นติหลายกว่า
เออนะ ประสบการณ์แบบนี้กูบ่อยากได้ดอกเด้อ ลำบากโพดเว้ย
เอาน่า ถือว่าเป็นประสบการณ์ในชีวิต เอาไว้เล่าให้ลูกให้หลานฟังบัดยามเฒ่า
หัวแม่นไผมาโซกันอยู่แถวนี้วะ
แล้วพวกเฮาสิกลับบ้านมื้อใดล่ะสู
เออ อีกบ่โดนดอก อดเอา
อีกบ่โดนก็ได้กลับแล้วบ่
อีกบ่โดนเฮาก็สิถึกหลวงพี่ฮ้ายแนวพากันเว้าดังปานนี้ อ้าวนี่โยมยังบ่ทันพากันกลับบ่นี่นั่นเว้าแล้วก็มาพอดีโลด เป๊ะปานจับวาง
อ้าวหลวงพี่นี่ก็ถามแปลกเว้ย คันกลับเลยสิเห็นพากันนั่งเข้าเมาอยู่นี่บ่
คือว่าพวกผมสิขออนุญาตนอนจำพรรษาอยู่ในวัดนี้จักคืนสองคืนสิได้บ่ครับหลวงพี่ บัดที่มื้อก่อนมันบ่เห็นสิขอ มันยังเอิ้นกูส่ำกับหมูกับหมาอยู่ พอมามื้อนี้อยากมาขออนุญาตหุ้ยจังแม่นมารยาทดีแท้เด้เนาะ
ห้วย คือคิดดนแต่ละหลวงพี่
เอาก็ได้ตัวละโยม วัดก็เป็นที่พักกายพักใจของญาติโยม ญาติโยมมาขอเพิ่งบุญเพิ่งบารมีของวัดเป็นหยังสิบ่ได้ ขอแค่อย่าสร้างเรื่องเดือดร้อนมาให้วัดก็พอ แล้วนี่ไปมาจังใดล่ะ คือจังกลับมาวัดอีกล่ะ คือเรื่องมันก็บ่มีหยังดอกครับหลวงพี่ โอ้ บ่อยากเล่าก็บ่เป็นหยังเด้อโยม ถ้าว่าเก็บไว้แล้วสบายใจขึ้นก็บ่เล่าก็ได้ หลวงพี่ก็บ่อยากค่อยยุ่งเรื่องของชาวบ้านปานใดดอก
กูว่าเล่าเรื่องเล่าให้หลวงพี่ฟังซะเถาะบางทีท่านอาจสิซอยเฮาได้
เออเล่าให้เพิ่นฟังแน่มึงนะกูคิดหยังบ่ออกแล้วตอนนี้นะ
คือว่าเรื่องมันเป็นจังซี่ครับหลวงพี่ว้าย
เป็นจังไดล่ะ
โอ้ยหลวงพี่ก็จะลินแบบนี้ติล่ะ ผมตกใจเบิด
ปานนั้นว่าบ่อยากยุ่งเรื่องของชาวบ้าน ก่อนมาบวชนี่กูว่าประวัติโชกโชนบ่ธรรมดาแน่นอนหลวงพี่นี่
เรื่องทั้งหมดมันก็เป็นแบบนี้แหละครับหลวงพี่
ยัง
อ้าวบ่ทันได้เล่าซั่นบ่
อ๋อ แบบนี้นี่เอง โอ้ยสองคนนี่ก็พอๆกันนั่นล่ะ แล้วสิลินอีกโดนบ่นี่ อาตมาเป็นพระแล้ว เอิ้นคนบ่ได้เด้
อ้าวพระบ่แม่นคนซั่นบ่
เออนะแม่นคันบ่เอิ้นเป็นคนแหละให้เอิ้นเป็นโตบ่ซะห่วยบ่แม่นหมีแพนด้าไดสิมาเอิ้นเป็นโต
โอ้ยอยากเห็นเด้เนาะหมีแพนด้าใส่ผ้าเหลืองมันสิเป็นจังไดเด้เนาะ
อ้าวโยม นินทาพระมันบาปเด้ เดี๋ยวขี้กากสิกินหัวเด้นั่น
โอ้ยบ่ทันแล้วล่ะหลวงพี่ มันเหลื่อมเบิดแล้วนั่น
ฟังเด้อหลวงพี่สิเว้าสู่ฟัง ตามที่พระพุทธเจ้าได้สั่งสอนมา คำว่าพระสงฆ์สามเณรนั้นบ่ให้ญาติโยมเอิ้นเป็นคน แต่ให้เอิ้นคำแทนพระว่าองค์ หรือพระสงฆ์องค์เจ้า
โอ้เป็นแบบนี้นี่เอง
แล้วนี่สิเล่าเรื่องราวให้หลวงพี่ฟังอยู่บ่นี่
กะสิเล่าอยู่หั่นล่ะแต่หลวงพี่ละเว้าบ่หยุดจักเทื่อ เออ แล้วหลวงพี่เชื่อเรื่องพญานาคอยู่บ่
ถุย เรื่องผีตั๋วบักงัว
เออเนาะ หลวงพี่เชื่อเรื่องผีอยู่บ่
ผีบ่มีในโลกดอกโยม
สิบ่มีจังใด มันหากะหลอกผมมาหยกๆ นี่
คือเรื่องมันเป็นแบบนี้ครับหลวงพี่ พวกผมไปพักอยู่โรงแรมแห่งหนึ่งใกล้ๆ แถวนี้แหละ พอดีนอนไปนอนมาผัดว่าถืกผีหลอก แล้วก็เลยฟ้าวแล่นออกมา เลยลืมเครื่องไว้อยู่หั่น และบาดนี้พวกผมสิกลับเข้าไปเอาอีก พนักงานผัดบอกว่าห้องที่พวกผมพักอยู่นั่นมันบ่มีในโรงแรม พวกผมก็เลยพากันงงอยู่นี่ว่าห้องนั่นมันสิบ่มีได้จังใด เพราะว่ามื้อนั้นพวกผมก็พากันนอนอยู่ และผมก็ยังคาใจ ผมก็เลยขึ้นไปเบิ่ง พอขึ้นไปเท่านั้นแหละ หาห้องนั่นบ่เห็นเลย จักว่ามันไปไส ก็เลยพากันกลับมาในวัดนี่แหละ เครื่องก็บ่ได้ สิกลับบ้านก็บ่ได้อีกบาดนี้ แล้วมื้อนั้นพวกโยมพากันไปพักเวลาจักโมงล่ะ
ประมาณตี 1 นี่แหละครับหลวงพี่
คันซั่นพวกโยมก็พากันไปเวลาเก่าลองเบิ่ง บางทีอาจสิพ้อ นั่นล่ะครับ พอพวกเขาทั้งสามได้ยินคำที่หลวงพี่แนะนำมา พวกเขาก็เลยคลายความกังวลลง เพราะอย่างน้อยๆ ก็พอมีทางออกแล้ว เออ แม่นเนาะ พวกเฮาคือบ่พากันคิดได้ตั้งแต่แรกวะ นั่นล่ะครับ เมื่อพวกเขาตกลงกันได้แล้ว พวกเขาจึงได้พากันคองถ่าเวลาให้มาฮอดเวลาเก่าของมื้อถัดไป พอฮอดมื้อถัดไป แล้วเวลาก็มาฮอดตามที่ได้ตกลงกันไว้ พวกเขาจึงได้พากันไปที่โรงแรมนั้นทันที เมื่อพวกเขาเข้าไปฮอด พวกเขาก็ต้องแปลกใจอีกครั้ง เพราะพนักงานที่มาต้อนรับพวกเขานั้นกลับกลายเป็นพนักงานหญิงคนเก่าที่เคยมาต้อนรับพวกเขาในเมื่อก่อน แต่ที่แปลกไปอีกก็คือ ดวงตาของผู้หญิงคนนั้นกลายเป็นสีแดง
สวัสดีค่ะคุณลูกค้า มีอะไรให้ทางเรารับใช้ไหมคะ
ว้ายจ๋อง มึงเบิ่งตาผู้หญิงคนนั้นดูนะ มันคือแดงเป็นตาย้านแท้
บ่แม่นลาวบ่ได้นอนติน่ะ ตาจนแดง โอ้ย น่าสงสารแท้
โอ้ย มักบ่ได้หนังสือ ตาคนบ่ได้นอนยังสิเป็นแนวนั้น
สูอย่าปาก สูอย่าปาก เก็บอาการไว้แน่
ว่าไงคะคุณลูกค้า ถ้าไม่มีอะไร ก็เชิญออกไปไกลๆ จากตรงนี้นะคะ เพราะมันเกะกะกูค่ะ
โอ้ย พนักงานยังเว้าบ่ม่วนเอาฮ้าย ตบจักบาทซะบ่นี่
คือว่าพวกผมสิมาเช็คอินเอาของในห้องที่ผมเคยมาพักมื้อก่อนนะครับ
คือต้องแจ้งให้ทราบอย่างนี้ค่ะคุณลูกค้า คือห้องทั้งหมดในโรงแรมของพวกเรา ลูกค้าคนอื่นได้จองไปหมดแล้วนะคะคุณลูกค้า มีห้องว่างแค่ห้องเดียวนะคะ ไม่ทราบว่าใช่ห้องของคุณลูกค้าหรือเปล่านะคะ รบกวนคุณลูกค้าเดินขึ้นไปชั้น 2 แล้วเดินไปให้สุดทางเลยนะคะคุณลูกค้า แล้วคุณลูกค้าจะเจอห้อง แล้วก็จะมีห้องเดียวนั่นแหละค่ะที่ยังว่าง
จ๋อง มึงว่ามันแม่นบ่ห้องเก่าเฮานั่นนี่
จักแหละ ก็สิแม่นตั๊ว กูก็บ่ฮู้คือกัน แต่คิดว่าน่าสิแม่นนั่นล่ะ ปะๆ ไปเบิ่ง เมื่อพวกเขาไปฮอดก็ปรากฏว่าแม่นห้องที่พวกเขาเคยนอนตามที่ได้คิดไว้แบบเป๊ะเดะ แต่เมื่อพวกเขาเปิดประตูเข้าไปนั่น พวกเขาก็ได้เห็นสภาพห้องที่ทรุดโทรมปานว่าบ่ได้มีคนมาบูรณะเป็นสิบๆ ปีแล้ว
ป๊าด ห้องมันคือเก่าแท้ละสู บาดมื้อนั้นมันคือว่ายังใหม่ยังงามกิ๊กอยู่นะ
อิหยังก็อย่ามัน เฮาฟ้าวเอาของแล้วก็ฟ้าวกลับ
เออนะ แม่นๆ กูละแฮงเสียวสันหลังวาบๆ อยู่นี่
ป๊าด นี่ห้องโทรมขนาดนี้เฮานอนได้จั่งใดวะมื้อนั้นนะ
จากนั้นพวกเขาก็ฟ้าวเก็บข้าวของและก็ฟ้าวออกไปจากบ่อนนั้นทันที พวกเขานั้นเดินลงบันไดด้วยความฟ้าว แต่บ่ว่าพวกเขาสิย่างไวส่ำใด พวกเขาก็ยังวนมาบ่อนเก่า
ว้ายจ๋อง ปกติบันไดมันบ่ได้ยาวขนาดนี้นะ นี่เฮาย่างมาเป็นชั่วโมงแล้วเด้นี่ คือยังบ่ฮอดไสจักเทื่อ แถมยังวนมาบ่อนเก่าอีกนี่
นั่นล่ะครับ บ่ว่าพวกเขาสิย่างไปส่ำใด พวกเขาก็ยังวนกลับมาบ่อนเก่าอยู่ดี เออ กูก็ว่าย่างส่ำใดก็วนมาบ่อนเก่าเว้ย คันซั้นเอาจั่งซี้ เฮาไปลงทางลิฟต์ดีบ่
เออ แล้วมึงคือบ่คิดตั้งแต่แรก นี่กูย่างจนขากูสิหลุดออกจากกันแล้วนี่
จากนั้นพวกเขาก็ได้ตัดสินใจลงทางลิฟต์ แต่ก็ยังคือเก่านั่นล่ะครับ บ่ว่าพวกเขาสิกดลิฟต์ลงจักเทื่อ พวกเขาก็ยังอยู่ในชั้นเดิม
โอ้ย กูสิได้กลับบ้านบ่หนอแบบนี้
เฮ้ย มันสิเอาจั่งใดวะ ฮะ เบิ่ง อีผี มึงต้องการหยัง มึงออกมาเคลียร์กับกูเดี๋ยวนี้
ว้ายจ๋อง มันสิดีบ่ มึงไปท้าทายมันแบบนั้นน่ะ ถ้าเกิดมันออกมาอีหลีมึงสิเฮ็ดแนวใด
มันออกมาก็ดีตั๊ว สิบ่ต้องยาก กูแฮงอยากถามมันนี่ว่ามันต้องการหยัง คือบ่ปล่อยเฮาไปจักเทื่อ นี่กูย่างลงบันไดจนกูปวดขาเลย ลงลิฟต์ก็กดจนมือกูโปแล้วนี่ มันคือสิบ่ยอมให้เฮาเมือง่ายๆ ล่ะกูเบิ่งนี่
กูว่ามึงบ่ต้องท้ามันดอก มันออกมาแล้ว มันอยู่ทางหลังมึงนั่น
ว้าย ผี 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 ผี
สูใจเย็นๆ เก็บอาการไว้ เก็บอาการไว้ นี่อีผี
ข้าต้องการให้พวกเอ็งอยู่ตรงนี้ตลอดกาล พวกเอ็งเข้ามาแล้ว อย่าหวังว่าจะได้ออกไปง่ายๆ
อาโกย เว้าแล้วมันก็ไป เฮาสิติดอยู่แบบนี้อีหลีบ่จ๋อง
กูว่ามันต้องมีทางออกแหละ
ทางออกน่ะมี แต่ผีมันบ่ให้ออกนี่ติ มันสิออกจั่งใดแหละ กูแฮงหิวข้าวนี่ คันบ่ได้กินข้าวนี่กูบ่มีแฮงย่างโลดได๋นี่สู คิดหยังก็บ่ออกแท้ๆ แหละกูนี่
เดี๋ยวกูไปหาทางออกเอง
นั่นเอ็งจะไปไหน
พวกเขานั้นติดอยู่ในโฮงแฮมนี่นานหลายวัน สิออกก็ออกบ่ได้ บ่ฮู้ว่าผีมันเคียดแค้นหยังให้พวกเขา ผีมันจึงขังพวกเขาไว้แบบนั้น และก็บ่ยอมให้ออกไปจากบ่อนนี้
เป็นไงล่ะพวกเอ็ง ไม่มีใครมาช่วยพวกเอ็งได้หรอก
หยุดเถอะโยม
ฮะ หลวงพี่
พระก็อยู่ส่วนพระสิวะ จะมายุ่งทำไม เดี๋ยวก็อายุไม่ยืนหรอก
ถ้าโยมจะฆ่าอาตมาแล้วปล่อยพวกเขาเหล่านี้ไปให้เป็นอิสระ ก็มาเอาเลยสิ มาเอาชีวิตอาตมาได้เลย
เฮ้ย ไม่ดีกว่า มันไม่คุ้มกัน ไอ้พวกนี้มันทำให้ข้าต้องเป็นแบบนี้
แล้วพวกเขาเหล่านี้ไปทำอะไรให้โยมล่ะ
ก็เมื่อ30 ปีก่อน บรรพบุรุษของพวกมันขับรถชนข้าแล้วก็ไม่รับผิดชอบ แถมยังไม่ทำบุญส่งมาให้ข้าอีก ทำให้ข้าต้องติดอยู่ตรงนี้ ไม่ได้ไปผุดไปเกิดสักที ทีนี้ก็ถึงตาข้าบ้างล่ะ พวกมันก็จะกลายเป็นผีเหมือนอย่างข้า อ้าว แล้วกูผิดหยังละบาดนี่ ผิดเช่
แล้วเมื่อโยมกักขังเขาไว้แบบนี้ แล้วมันจะทำให้โยมหลุดพ้นจากตรงนี้งั้นหรือ
ไม่หลุดก็ช่างสิวะ เมื่อข้าไม่ได้ออกไป พวกมันก็ต้องอยู่กับข้าตรงนี้เหมือนกันแหละ
อาตมาขอบิณฑบาตชีวิตพวกเขาเหล่านี้เถอะโยม เพื่อจะได้ไม่เป็นเวรเป็นกรรมกันอีกต่อไป
จะมาบิณฑบาตอะไรตอนนี้วะ มันหมดเวลาฉันข้าวแล้วเว้ย
อาตมาไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้น อาตมาหมายถึงให้โยมปล่อยพวกเขาเหล่านี้ไป เพื่อจะได้เป็นกุศลแก่ตัวโยมเอง
ฮะ กุศลอะไรวะ ข้าไม่เคยได้หรอก
งั้นโยมก็จะได้รับวันนี้แหละ โยมไม่อยากไปเกิดใหม่หรือยังไง โยมอยากติดอยู่ตรงนี้ไปชั่วกัปชั่วกัลป์งั้นหรือ
แล้วถ้าข้าปล่อยพวกมันไป ข้าจะได้อะไรตอบแทนงั้นหรือ
ข้อยสิไปบวชให้เจ้า
ข่อยนำ
ข่อยก็สิไปบวชคือกัน คันเจ้าปล่อยข่อยไป
เห็นไหมล่ะ นี่จะเป็นกุศลอันยิ่งใหญ่เลยนะ ที่เจ้าจะได้รับถ้าเจ้าปล่อยพวกเขาไป
ถ้างั้นก็ได้ ถ้าเอ็งไม่ทำตามสัญญา ข้าจะตามไปจัดการเจ้าถึงบ้านเลย
นั่นแหละครับ หลังจากนั้นผีก็ได้ปล่อยพวกเขาทั้งสามไป และพวกเขาก็ได้ไปบวชตามสัญญา แล้วเรื่องราวก็จบลงไป